ตัดเล็บให้หนูเอง
อ้าว ลืม คุณแม่ลืมตัดเล็บข้างหนึ่งตัดไปข้างหนึ่งละ อยู่ไหนคะเอามา อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ ตรงตะกร้าของคุณพ่อน่ะ ใช่ใช่หยิบมาเลยค่ะเร็วๆให้ไวคุณครูจะมาแล้ว มาค่ะ มาค่ะลูก มานี่ อ่าน้องณิชาจับ จับข้างไหน อ่ะ
ข้างนี้
โอเค
ข้างนี้
นิ้วเดียวเหรอคะ
ใช่เธอ ตัดไม่ให้มันเห็นสีแดง
ก็สีเข้า สีเข้าเล็บอ่ะเอาออกออก ที่น้องณิชาเล่นน่ะถ้าเล็บเรายาว เห็นไหมเชื้อโรคมันจะเข้า อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ดูก่อน เราต้องล้างมือให้สะอาด เราจะได้ไม่มีเชื้อโรคติดเล็บมือเข้าปากเข้าท้อง จะได้แข็งแรงจะได้ไม่ไม่มี ไม่มีโรคเข้าใจไหมคะ เวลาน้องณิชาเล่นปุ๊บน้องณิชาก็ต้องมาล้างมือ แล้วก็ไอเศษขยะก็คือ ไม่ควรที่จะไปเก็บเข้าใจไหมคะลูก เพราะว่าหนูเล่นแล้วหนูก็ไม่เช็ดหน้าเช็ดปากอย่างเงี้ยมือ อ่ะ